ตอนนี้ตอบโจทย์มากเพราะว่าของเราเนี่ยนะครับอากาศร้อนบ้างชื้นบ้างแห้งบ้างแล้วพออาบน้ำเนี่ยพอซับหน้านะครับ
สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับก็อยู่กับ
ผิวหน้าก็ขาดความชุ่มชื้นก็ต้องเติมเข้าไปนะครับแต่ว่าวันนี้ครับผมเลือกเอาไว้ก่อน
แดง แอเบ ก
ให้เราให้มาของแถมกันก่อนครับวันนี้ของแถมมีมูลค่าถึง
ทีวี
เก้าร้อยเก้าสิบบาทนะครับนี่คือเมือกหอยทากที่เลี้ยงในฟาร์มออร์แกนิกนะครับที่ประเทศเกาหลีนะครับแล้วใส่เข้าไปเมือกทองคำนั่นเองนะครับกระปุกนี้เนี่ยเก้าร้อยเก้าสิบบาทวันนี้
ภาพสวยที่ไม่ใช่ Roblox แบบนี้ไม่ต้องสงสัยเพราะว่าผมไปลง ReShade มา ก็
หนึ่งพันสายแรกนะครับ
เออ เออ
แถมฟรีไปก่อนเลยนะฮะคนละกระปุกซึ่งอันนี้นะครับก็ต้องบอกว่าเป็นตัวครีมเมือกหอยทากออร์แกนิกที่ทางการกุศลเนี่ยเลือกใช้ด้วย
เออ ทุกคนไม่ต้องสงสัยหรอกนะว่าคอมผมมันรอดมาจากการ
แล้วโพสต์ในไอจีแล้วใช้จริงๆถือว่าเป็นเคล็ดลับของราชินีของวงการบันเทิงนะครับนี่ครับพอทาครับจะถูกเคลือบด้วยนี่ฮะเมือกหอยทากผสมทองคำครับจะทำให้ผิวเนี่ยแลดูกระจ่างใสแลดูชุ่มชื้นเลยนะครับอันนี้คือของแถมครับวันนี้หนึ่งพันสายแรกรับเลยนะครับแต่นี่ครับสินค้าหลักครับวันนี้ผมจะให้ฝ่ายบริหารสาวสวยของเราอายุสี่สิบ
โดนบาคุโกบึ้มได้ยังไง ก็เพราะว่าคอมผมมันแรงแต่อย่างน้อยมันก็แหลกอยู่แล้วนะ สัมผัสถึงความแหลกได้นิดนิดนึง โดยเฉพาะไอ้ตอนเปิดออกหน้าล็อบบี้แต่แม่งโคตรแหลก เอ้ยไม่ใช่ตอนเปิด
ปีนะครับที่ดีอำเภอน้อยเป็นคนเล่าให้ฟังนะครับนี่คือน้ำตบทองคำจากสโนไวท์เลยนะคะ
เป็นแยกหลายหน้าจอแม่งยังแหลกเลย
ปกติแล้วเนี่ยทำไมต้องใช้น้ำตบกันใช่ไหมหลายคนบอกว่าเออเวลาเราล้างหน้าไปแบบนี้ค่ะไม่ว่าจะเช้าจะเย็นล้างหน้าสังเกตได้เลยว่าผิวหน้าหลังจากล้างหน้าไปเนี่ยจะแห้งทันทีเลยนะคะเพราะฉะนั้นเราต้องเติมความชุ่มชื้นให้กับผิวอย่างดี
วันนี้ก็จะมาสุ่มผล โอเค จะเห็นอะไรมันเบลอๆหน่อยมันก็เป็นเพราะไอ
เพราะว่าถ้าหากว่าหน้าแห้งๆแล้วคุณทาครีมเซรั่มต่างๆเข้าไปเชื่อหรือไม่เซรั่มและครีมนั้นเนี่ยเขาจะไม่ซึมเข้าสู่ผิวเราแบบมีคุณภาพเพราะฉะนั้นก็หลายคนก็จะบอกว่าเฮ้ยทำไมเราทาครีมเหนียวเขาบอกว่าดีทำไมมันไม่มีผลกับผิวกันวันนี้เนี่ยบีจะ
ไอไอ ReShade นี่แหละเออ ไปกันเถอะ กูหมั่นไส้หนวดขาวแม่ง ไม่อยากตบเท่าไหร่เลยแม่งรู้เยอะกว่าแล้วกูหมั่นไส้คน
test ให้ดูด้วยนะคะเพิ่มความชุ่มชื้นเลยนะคะได้เลยนะครับอ่าระหว่างนี้ที่บีกำลัง test นะครับก็ต้องบอกว่าตัวนี้นะครับน้ำตบทองคำผมย้ำอีกครั้งนะครับว่าตัวน้ำตบเนี่ยหลายคนพอล้างหน้า
ไม่เป็นไรเดี๋ยวค่อยมาตกกัน อ่ะ ไปสุ่มผลกัน
พอเช็ดเครื่องสำอางปุ๊บเนี่ยผิวหน้าจะสูญเสียความชุ่มชื้นแต่เราตบน้ำเข้าไป
อะไรอ่ะเขาพิมพ์แชทอะไรวะ จ้างมัน
ตบทองคำเข้าไปนะครับ ตัวนี้เนี่ยเป็นผลิตภัณฑ์นะครับนำเข้าเลยนะฮะวันนี้อยากให้ทุกคนได้โทรจริงนี่คือน้ำตบทองคำ
ไอไอปลาไม่อยู่เนาะต้องมาตัด มันอัดคลิปคนเดียวมันไม่อยู่อ่ะ
นามูไลท์นะครับขวดหรูๆแบบนี้เลยนี่ตบแบบนี้นะครับวันนี้นะครับพี่บี
โทรหาแม่งไปหลายรอบแม่งไม่รับสักรอบเละ
test เสร็จแล้วนะครับให้เห็นกันจัดๆแบบนี้เลยนะครับวันนี้เปิดโปรโมชั่นกันดีกว่าแต่อย่างที่บอกนะครับว่า
โอ้โหไปทำเหี้ยอะไรวะเนี่ย
นอกจากขวดนี้ เก้าร้อยเก้าสิบบาทไม่พอครับเราแถมกระเป๋านาฬิกาอีกหนึ่งใบด้วยนะครับใบนี้เนี่ยสามารถเอาไปใส่เครื่องสำอางใส่เซ็ตครีมได้เลยนะครับวันนี้อยากให้ทุกคนเนี่ยได้โทรจริงๆนะครับเพราะว่าของแถมนี่ก็คุ้มมากเลยนะครับอ่ะตอนนี้เปิดโปรโมชั่นดีกว่าครับต้องบอกว่าน้ำตบทองคำแบบนี้นะครับ
ทุยคำหยาบมา อย่างน้อยมันก็ดี นิดเดียวใช่ไหมครับ เวลาอยู่กับเพื่อนอะแม่งคำหยาบมาเต็มอะ อ๋อแม่งเอ้ยเสียงมังกรโคตรดังเลย
คือเก้าร้อยเก้าสิบแต่วันนี้ครับเจ้าของแบรนด์เขาใจดีครับแถมฟรีอีกหนึ่งขวดไปก่อนเลยครับเป็นซื้อสามขวดจ่ายเพียง
ดังมากอะ ดังจัดจัดเลย
หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ แล้วอย่างที่บอกครับของแถมอีกสองชิ้นคือกระเป๋านาฬิกาและครีมเมือกหอยทากออร์แกนิกจากเกาหลีครับทั้งหมดครับห้าชิ้นนี้ไม่ถึงสองพัน
มาโอ้โห ใครมึงทิ้งผล legendary เต็มเลยวะ
บาทนั่นก็คือหนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทครับถ้าพร้อมแล้วโทรมาก่อนเลยครับที่ ศูนย์ สอง แปด ห้า สามเก้า
legendary สีเทา
เก้าเก้า เก้า หรือไลน์ แอทอาโมโด
ว้าว
เก้าเก้านะครับย้ำอีกครั้งสำหรับคนที่เปิดมาเจอนะครับตอนนี้เนี่ยกำลังอยู่กับโปรโมชั่นนาทีทองนะครับของ
ว้าว สุ่มดีกว่า
Snail White เลยนะฮะซึ่ง Snail White นาหมูไลท์น้ำตบทองคำตัวนี้นะครับถ้าเกิดว่าไปเดินที่ซุปเปอร์มาร์เก็ตหรือว่าห้างชั้นนำทั่วไปเนี่ยนะครับเขาวางจำหน่ายอยู่สองขวดเนี่ยคุณจะใช้ได้สี่เดือนนะเขาขายอยู่พันเก้าร้อยเก้าสิบครับแต่วันนี้ Snail White ใจดีครับแถมฟรีทันทีก่อนเลยอีกหนึ่งขวดเป็นสามขวดเนี่ยทาได้ครึ่งปีเลยหรือซื้อไปเนี่ยนะครับจะแบ่งกันสามคนก็ได้พ่อแม่ลูกเลยนะครับแล้วก็นี่ฮะได้ในส่วนของ Snail White Gold นะครับเป็นเมือกหอยทากออร์แกนิกจากประเทศเกาหลีครับอีกหนึ่งกระปุกเก้าร้อยเก้าสิบบาทฟรีทันทีนะครับและนี่ฮะยังได้ในส่วนของกระเป๋านารยาอีกนะครับจ่ายเพียงหนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบโทรมาเถอะครับคุ้มมากๆเลยครับที่ศูนย์
ไม่มีมณีอ่ะ โอ้ยเสียงโคตรดังเลย เปิดมามึงก็ให้ common กูเลยเนาะ อันนี้คือคลิปแรกที่เป็นคลิปสุ่มผลเนาะ เป็นคลิปแรกที่เป็นคลิปสุ่มผลนะ สุ่มเท่าไหร่มันก็เกลือ เออ ขอผลในมือ น้องได้ไหม ขอร้อง น้องซีโร่ทู ขอผลในมือ ไอเวน สุดเกลือจัดเลยอ่ะเอออะไรวะ
สอง แปด ห้า สาม เก้า เก้าเก้าเก้าหรือ
ดีเฉดมันจะทำให้คอมผม
ไลน์แอท อามาโดเก้าเก้านะครับและโอกาสนี้ให้ผู้ใช้จริงย้ำโปรโมชั่นอีกรอบครับ
มันแหลกนิดอุ้ยแหล่เลย
ค่ะคุณผู้ชมคะบอกเลยนะคะว่ามีน้ำตบตัวนี้นะคะน้ำตบทองคำไปบอกเลยนะว่าเนี่ยเซรั่มเขาเข้าไปในผิวของเรานะคะแล้วก็ซึมเข้าไปเลยเหมาะกับอากาศร้อนช่วงนี้มากๆเลยนะคะตัวนี้ต้องใช้เลยนะคะวันนี้พิเศษเลยซื้อสองขวดไปซื้อหน้าร้านเลยนะหนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบแต่วันนี้ยกหูหากันรับเพิ่มไปอีกหนึ่งขวดและยังไม่พอค่ะรับครีมโฟมไปอีกหนึ่งกระปุกเก้าร้อยเก้าสิบค่ะและยังไม่พอกระเป๋าไปอีกนะคะน่ารักขนาดนี้คุณผู้ชมราคาดีด้วยนะรีบคว้าบอกเลยค่ะกดมาเลยนะคะทั้งหมดนี้
แหล่แม่งล่อหน้าวะเฮ้ย เฮ้ยเปรตนี่ โอ้ยรีเจน โอ้แม่งเอ้ยรีเจนออกสองรอบเฮ้ย ท่านผู้ชมเห็นปะเกือบได้รีเจนแล้วโอ้โห อะไรวะ ฮิเอะใช่ไหม โอ้แม่งรีเจนพันนะ โอ้โห
หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้น ศูนย์ สอง แปด ห้า สามเก้า
เอา
เก้า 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 หรือว่าไลน์แอท
เอาหมดแล้ว
อามาโดเก้าเก้าค่ะ
เดี๋ยวมันสุ่มได้เจ็ดผลไม่ใช่หรอ
ถ้ายังไม่มั่นใจนะครับต้องบอกว่าตัวน้ำตบทองคำนี้นะครับเคยสร้างปรากฏการณ์ไวรัลในอินเทอร์เน็ตมาเรียบร้อยแล้วเพราะว่าราชินีแห่งวงการบันเทิงนั่นก็คือพี่แอนทองประสมนะครับใช้จริงๆตบจริงๆให้ดูจริงๆแล้วลงในสตอรี่
ช่างมันเดี๋ยวกลัวผลแรไปโอ้โหแม่ง กูไม่ต้องแจกเขาแม่ง ใช้ผลพิษเลยวะ
ไอ จี ครับวันนี้นะครับสามขวดเลยนะครับทาได้ครึ่งปีนะครับจ่ายแค่พันเก้าร้อยเก้าสิบ
ผล ผลฮีเอะไปแจกใครดิฮีเอะมันก็ดีอยู่นะ
นะครับแถมเมือกหอยทากออร์แกนิกจากเกาหลีอีกหนึ่งกระปุกมูลค่าเก้าร้อยเก้าสิบและกระเป๋าอีกหนึ่งใบทั้งหมดห้าชิ้นนะครับจ่ายเพียง
ดีตรงท่าแช่แข็งแล้วก็ เอาดาบไปตบแม่ง
หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบมีท้ายสายข้างล่างมีได้สิทธิ์แล้วนี่คือการบอกเบอร์ครั้งสุดท้ายครับหยิบมือถือและกดเลยพร้อมเพรียงกันครับที่ศูนย์สองแปด
ใครเอาฮีเอะบ้างครับเอาฮีเอะเปล่า เอาฮีเอาฮีเอะเปล่าไอ้หนุ่ม แม่งมีผลพิษดูดิมันจะเอา
ห้าสาม เก้า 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 หรือ ไลน์ แอทอามาโดเก้าเก้า
เอาเปล่าไอ้หนุ่มเอ้ยลูฟีดเอากู
วันนี้ดีใจกับคนที่ได้ทาน้ำตบทองคำแล้วก็ครีมเมือกหอยทากออร์แกนิกจากเกาหลีแล้วก็ได้กระเป๋าฟรีด้วยนะครับ
กูกูไม่แจกมันละ
โอ้ฟังแบบนี้นะคะคุ้มค่ามากๆแล้วต้องโทรแล้วล่ะคุณผู้ชมเพราะว่าเซตนี้คุ้มจริงๆจากชาแนลไว้นะคะน้ำตบสามครีมอีกหนึ่งแล้วก็กระเป๋าจากนารยาด้วยทั้งหมดนี้ห้าชิ้นค่ะ
ถ้ามึงแปลร่างมันเคยกูไม่แจกมึงอะ ตูดมึงเอ้ย เพื่อน เอาอันนี้เปล่า
หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบบาทเท่านั้นโทรเลยนะคะ
แลนะเพื่อน
ศูนย์ สองแปด
เพื่อนแลนะ
ห้าสาม เก้า เก้าเก้า เก้า หรือ ไลน์ แอท
เอาเปล่าโอ้ยบอส
อามาโดเก้าเก้า วันนี้ขอบคุณทั้งสองท่านด้วยนะคะสำหรับโปรโมชั่นดีๆค่ะช่วงนี้กลับเข้าสู่รายการกันค่ะ
เอ้ยเอากูติดอะไรวะเนี่ย
ตั้งแต่แรกเท่านั้นนะครับสำหรับโปรโมชั่นนี้ใครสนใจก็ติดต่อได้เลยถึงเวลาแล้วเนาะ
เพื่อนเอาเปล่ายี่เอนะ เอาเปล่าเอาเปล่า
วันนี้ทิ้งท้ายกันไว้ด้วยคลิปคลิปนี้แล้วกันในการอามาโดออนไลน์
เอายี่เอเปล่า เอายี่เอเปล่า
จุดจบไม่ใช่สายหมอบนะอันนี้สายยกเออเป็นพี่วินท่านหนึ่งยกล้อจนเสียหลักแล้วก็อับอายนะฮะเลียนแบบนะบอกแบบนี้ก่อนแล้วกันถูกต้องทิ้งไว้ด้วยคลิปนี้นะฮะส่วนเราสองคนรวมไปถึงล่าภาษามือและทีมงานลาไปก่อนพบกันพรุ่งนี้นะฮะวันนี้สวัสดีครับ
เอาเปล่าเอาเปล่าเราเอาเปล่าเรา ให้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 ไปเลย จะเอานะโอเค คลิปนี้โอเคกูตั้งใจให้มึงอยู่แล้วมึงไม่ต้องบอก
สวัสดีครับ
เกิดอะไรขึ้น หัวน้ำแข็งโอ้ โอ้โหมันมันดีมันดีบอกแล้วเออ ดีแต่เลือดมึงน้อยก็เปล่าประโยชน์นะเพื่อน โอ้ยบอสเนากูแล้ว บอสไม่ตีไม่เข้าอ่ะเฮ้ย บอสนั่นตีไม่เข้าเอ้ย เออนั่นแหละ
รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป
วันนี้ผมจะสอนทำบั๊กอะไรที่มันแปลกๆ
สามารถรับชมได้ทุกวัย
เพราะที่ทุกคนอาจจะเห็นบ้างแล้วแต่คนบางคนก็อาจจะยังไม่เห็นก็ได้ เดี๋ยวกูทิ้ง <laughs> ทิ้งผลปีศาจอยู่ ที่กูสุ่มแม่งเกลือชัดๆ อ่า บั๊ก บั๊กนั่นก็คือ บั๊ก skill ดาบนั่นเอง ทุกคนอาจจะเห็นจากช่องคนอื่น คิงน้อยคิงเคดีก็เขาเคยทำแล้ว ทุกคนอาจจะเห็นแล้วแต่ก็จะมีบางคนที่ยังไม่เห็นกูก็จะมาทำให้ดูนั่นเอง
ตามอำเภอจานวันนี้ครับพาคุณผู้ชมต้นอีสานที่อำเภอรัตนบุรีจังหวัดสุรินทร์ครับ
มันได้ทุกดาบเลยในเกมเนี่ยมันได้ทุกดาบจริงๆ ไม่ว่าจะสามดาบใหม่สามดาบเก่า
วันนี้นะครับเราจะพาไปดูวิถีชีวิตการผึ้งของชาวบ้านบ้านสำโรงซึ่งเป็นหมู่บ้านที่มีชื่อเสียงเรื่องของการตีผึ้ง
อะไรวะกระบองไคโดชาร์กซอ บิเซนโต หลายดาบอะได้หมดในเกมเลย
เป็นอย่างมากครับจนเป็นที่รู้กันนะฮะว่าบ้านสำโรงเนี่ยมีผึ้งป่าเกรดดีและมีน้ำผึ้งแท้จำหน่าย
กระบองไคโดอันใหญ่ก็ได้ มินิก็ได้มา ขอเริ่มด้วยดาบแฟง
เพราะในช่วงหน้าแล้งจะมีมากเป็นพิเศษครับ
อันนี้ แล้วเราก็ให้ใช้ท่าอะไรก็ได้ท่า Z ท่า
และจุดที่ผู้ยืนอยู่ตรงนี้นะครับก็คือถนนท่าตูมนะครับหรือที่ชาวบ้านนะฮะเรียกกันว่าตลาดกลางดงนะครับเป็นตลาดชุมชนนะที่ชาวบ้านเนี่ยเขาก็จะเอาของที่หาได้ตามฤดูกาลนะครับมาขายกันตรงนี้นี่แหละครับช่วงนี้นะครับเป็นหน้าแล้งหน่อย
X ก็ได้ ผมขอใช้ท่า Z แล้วก็ กดเข้าไปที่กระเป๋าแล้วก็เปลี่ยนดาบนั่นเองเปลี่ยนเป็นแป๊บ โอเค แล้วก็จะได้แบบนี้ แล้วก็ให้ใช้ skill ของ
ก็จะมีอาชีพที่สร้างรายได้เสริมให้กับชาวบ้านอย่างมากเลยนะครับ
ดาบเล่มที่เราเอามาหนึ่ง skill แล้วมันก็จะ
ก็คือการเข้าไปในป่าเพื่อไปหาผึ้งป่านั่นเองเดี๋ยวไปดูกันหน่อยว่ามีอะไรกันบ้างที่เขาขายกัน
ติดแล้ว แม่งกลายเป็นท่าอะไรวะเนี่ย บั๊กก็ประมาณนี้กูเจอคนอยากกระทืบว่ะ
ผึ้งป่าที่วางเรียงรายขายกันข้างทางบริเวณถนนเส้นท่าตูมรัตนบุรีนี้นะครับจะเป็นผึ้งป่าของชาวบ้านบ้านสำโรงเสียส่วนใหญ่
ต้องเปลี่ยนเป็นดาบเซเบอร์
ซึ่งจะมีขายกันตั้งแต่น้ำผึ้งที่มีให้เลือกทั้งขวดเล็กขวดใหญ่
นี่โอ้โหเหมือนมึงเอาดาบแทงหัวเลย
และมีหลายขนาดครับราคานี่ก็มีตั้งแต่
อะไรวะแม่งมีพีกันหรอ
หนึ่งร้อยไปจนถึง หกร้อยบาทนอกจากนี้นะฮะยังมีรังผึ้งสดๆ
เปล่าแม่ง
ที่มีทั้งตัวน้ำหวานพร้อมทั้งตัวอ่อนสำหรับคนที่ชอบทานตัวอ่อนของผึ้งด้วยครับ
เลือกพีพีผมได้หมดเลย คนเลยไม่พอๆกันได้หมดเลย
มาดูร้านนี้กันบ้างดีกว่านะครับ มีเห็นว่าจะเป็นขวดๆเลยเป็นน้ำผึ้งนะฮะแม่ขายมานานหรือยังตรงนี้ขายมา
แล้วต่อไปก็จะเป็นแป๊บใช้ดาบแป๊บบัก เดี๋ยวรอ skill ก่อน
ตั้งแต่สามห้าค่ะ อายุสามสิบห้าเหรอ
มันต้อง
ปีสามห้า
ถ้าบักเท่ๆมันต้องใช้ skill Z
ปีสามห้าเลยนะ นอกจากที่เป็นน้ำขวดแล้วยังมีเป็นเป็นลังๆเลยครับ
แล้วก็กดใช้ไปแต่ส่วนใหญ่คนก็จะใช้กับปีเซนโตเพราะว่าปีเซนโตเป็น
แล้วอย่างนี้ลังพวกนี้นี่มันมีเล็กมีใหญ่นี่มันแตกต่างกันยังไง
มันเหมือนเป็นดาบที่แบบเวลาเวลาถืออะ
ก็จะเลือกซื้อเหรอคะจ้า แบบลังเล็กอย่างนี้ก็
เวลาถือมันจะไม่มีท่าถือพิเศษอะ
ร้อยเดียวค่ะแบบนี้ก็สองร้อยห้าสิบถ้าลังใหญ่จริงๆก็สามร้อย
ท่าถือก็เป็นท่าถือเหมือนดาบธรรมดาดาบแป๊บธรรมดาอะไรแบบเนี้ย
อ๋อสามถึงสี่ร้อยค่ะคืออยู่ที่ขนาดจ้าอยู่ที่ขนาดหัวน้ำสมมติว่าถ้าตรงนี้ครับเป็นหัวน้ำใหญ่เลยแต่อันนี้เล็กก็แพงกว่าไหมแพงค่ะแพงกว่า
ก็คือไม่ได้เอาเหมือนเป็นพาดหลังเอาไปแบบ จับสองมือ สามดาบจับสองเอ้ยจับสองมือ
ใหญ่จ้าคือวัดกันที่หัวน้ำเลยหัวน้ำแล้วอย่างนี้เขาเอาไปกินกันยังไงบ้างจ๊ะ
ไม่ใช่อย่างนั้นมันจับมือเดียวอ่ะ
เอาเอาตรงนมผึ้งเนี่ยค่ะจ้าที่นมผึ้งเนี่ยไปจิ้มกับหัวน้ำ
จะแตกต่างกว่าดาบเล่มอื่น มันจะทำได้
แล้วก็กินสดๆได้เลยกินสดๆได้เลยค่ะมันจะหวานหวาน
รอ ได้แล้วมั้งป่านเนี่ยโอเค
แล้วอย่างนี้ถ้าพูดแบบว่าไม่รู้เรื่องของรังผึ้งเลยเนี่ยเลือกยังไงที่แบบว่าสวยๆเลยแบบนี้คือสวยมาก
ใช้ไปเลยพิเซนโตมา ยังเท
เพราะว่าตัวมันเยอะค่ะตัวมันเยอะหัวน้ำก็สวย
หมัดโอล่า
กันสวยเหมือนกันครับ
ใช้ให้ใช้ไป skill หนึ่ง
อยากเลือกแบบนี้
เนี่ยติดแล้ว
อย่างนี้ ร้อยเดียวค่ะร้อยเดียวเองจ้า
โอ้โหโคตรรัวเลย
นี่ครับเวลาที่เราจ กินสดนะครับเราก็จะทำแบบนี้นี่แม่ทำให้ให้ลองชิมดู
จริงๆ ถ้าเป็นพวกดาบเซเบอร์ที่มันมีท่าถือพิเศษมันก็จะไม่ได้ก็อย่างเงี้ยมันจะเป็นอย่างเงี้ย
นี่ครับแม่ทำให้นะฮะ
เมื่อแบบ ต่อยหมัดเดียว
แล้วก็เอา
<laughs> โอล่า
ตัวอ่อนนะครับมาจิ้มกับน้ำผึ้งนะครับแล้วก็
คลิปแม่งเก้านาทีละ
กินได้เลยสดๆ
บั๊กก็ประมาณนี้ใช้ได้ทุกดาบเลยนะ มีดเอสก็ได้อะไรก็ได้
หวาน น้ำผึ้งนี่หวานมากแล้วตัวอ่อนนี่มัน หวานมาก ลงตัวมากนะครับไม่หวานจนเกินไปแบบไม่หวานจนแบบมันแสบคออ่าโอ้อร่อยจัง
ดาบเซเบอร์
เดี๋ยวซื้อกลับบ้านเลยอ่า
อ่าคลั่งมังกรคลั่ง
แม่จ๋านอกจากที่เราจะซื้อกันแบบสดๆที่หน้าฟาร์มแบบนี้แล้วมีแบบส่งไหม
คลั่ง อ่ะฮะ
มีค่ะมีเดลิเวอรี่อะไรอย่างเงี้ยเหรอแล้วก็มีแบบที่เขามารับซื้ออะไรอย่างเงี้ยไปมีค่ะ
คลิปก็น่าจะจบประมาณนี้แหละมั้ง
ใครที่สนใจน้ำผึ้งป่าแท้ๆจากธรรมชาตินะฮะสามารถสั่งซื้อได้นะครับและในช่วงหน้าแล้งประมาณเดือนมีนาคมถึงพฤษภาคมของทุกปีจะมีมากเป็นพิเศษและเป็นช่วงที่น้ำผึ้งเนี่ยมีคุณภาพนะฮะหรือที่เขาเรียกกันว่าน้ำผึ้งเดือนห้านี่แหละครับตอนนี้นะฮะได้ชิมผึ้งสดๆกันไปแล้วนะฮะ
ก็ ขอจบประมาณนี้ด้วยหมัดโอล่าก็แล้วกันนะ ผมก็ขอจบประมาณนี้สำหรับคลิปในวันนี้ที่เป็นคลิปสอนทำบั๊กที่ทุกคนอาจจะยังไม่รู้ แล้วก็ สุ่มผลสุดเกลือมากๆทั้งๆที่ผลรีเจนแม่งผ่านหน้าแต่แม่งไม่ให้กู
ช่วงหน้าเวลาที่เราจะเข้าป่าตามเซียนหาผึ้งแล้ว
แอบเบ อย่าลืมกดติดตามและกดไลค์คลิปกูแล้วก็มาดูบ่อยๆด้วยกู๊ดบายเด็กๆ
การหาและวิธีการเอาผึ้ง ว่าเขาทำกันยังไงตอนนี้พักสักครู่ ไปไหนครับ